สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ข่าวที่คนอ่านหลายร้านหลายล้าน account กันเลยทีเดียวค่ะ ก็มีการจั่วหัวนะคะว่า iQIYI Scream Night ไป่ลู่และเจิ้งซุนซีโอบกอดและร้องเพลงรักกัน ในขณะที่ปฏิกิริยาหึงหวงของอ่าวลุ่ยเพิงนั้นก็ฮามากนะคะ มาเขียนข่าวกันได้เป็นอาทิตย์แอดหวานบอกแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ฟังไปเพลินๆแล้วกันค่ะ เขาบอกว่าไป่ลู่นะคะ ผู้โด่งดังมาจากบทบาทละครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาเทพไปซัวนะคะ แล้วก็ล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือรวมทั้งเคราะห์สวรรค์ทันลักค่ะ ก็ในที่แสดงคู่กับเจิ้งซุนซีนะคะ แล้วก็ทางด้านของไปเย่ฟั่นซิง หรือว่ามหาเทพไปซัวนั้นแสดงคู่กับอ่าวลุ่ยเผิงนะคะ ซึ่งทั้งสองเรื่องก็ on air ทางแพลตฟอร์ม iQIYI ค่ะ แล้วก็ได้รับเรตติ้งที่ดีนะคะ ส่งผลให้ไปลู่ก็ได้แบบมาเป็นดาวเด่นนะในการร่วมงานของ iQIYI Scream Night ประจำปี 2025 นะคะ ในคืนที่ผ่านไปเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ไปลู่นั้นเดินพรมแดงนะคะ พร้อมกับอ่าวลุ่ยเผิงโดยทั้งคู่สวมชุดสีดำเข้าชุดกันนะคะ ระหว่างการถ่ายภาพก็ไปลู่ก็ดึงแขนอ่าวลุ่ยเผิงอย่างกระตือรือร้นนะคะ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆ นอกจากนี้ทั้งสองยังหยอกล้อกันขณะรับรางวัลบนเวทีด้วยค่ะทำให้แฟนๆของเรือลำนี้ต่างเคลิบเคลิ้มนะคะในช่วงพักการแสดงนะคะ ไปลู่แล้วก็เจิ้งซุนซีก็ขึ้นไปบนเวทีเพื่อไปร้องเพลงเป็นเพลงรักค่ะ ทั้งสองจับมือกันแล้วก็มีการโอบนะโอบโอบกอดกอดกันบนเวที ขณะที่อดีตแฟนของไปลู่นะคะ ที่เพิ่งเดินพรมแดงมาด้วยกันนักข่าวเขาแซวนะเพื่อนๆอย่าไปคิดมากค่ะ ขณะที่อดีตแฟนของไปลู่ที่เพิ่งเดินนะคะพรมแดงมาด้วยกันอย่างอ่าวรุ่ยเผิงก็ถูกถ่ายภาพ ขณะที่อยู่ท่ามกลางผู้ชมเนาะด้วยท่าทางที่หึงหวงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ซึ่งสร้างความขบขันให้กับชาวเน็ตนะคะ ก็เป็นการล้อเล่นกันนั่นแหละ ในงานนี้นะคะ งาน iQIYI Scream Night ค่ะ เต็มไปด้วยดารามากมายนะคะ มาเยอะเลยนะคะ จางหลิงเหอจากเรื่อง Love You ฐานเจียนซื่อจากเรื่อง Filter นะคะ หยางมี่จากเรื่องดินแดนเปี่ยมฝันนะคะคุณเหลินเจียหลุนซ่งจูเอ๋อนะคะ จากล่าปีศาจพิฆาตลักษ์ค่ะ เติ้งเวยนะคะ มาด้วยนะคะ หลิวอี้หนิงมาด้วย หลี่อี้ถงนะคะ มาด้วยป่ายลู่เจิ้งซุนซีนะคะ หลี่เซียนก็มา หลี่เซียนนี่มาจากเรื่อง Life is Like the First Meeting นะคะ เรื่องนี้ก็น่ารักดีไปดูได้เลยค่ะ แล้วก็มีคุณเจ้าจินไม้มาด้วยนะคะ จางวันวี่มาด้วย จางวันวี่จากเรื่อง The Sparrow นะคะ แล้วก็มีคุณฉินหลาน แล้วก็เมิ่งจือวี่หยางมี่ เว่ยต้าชินนะคะมีแล้วก็แน่นอนอย่างมี่กับไปลู่เป็นผู้ที่นั่งอยู่ตำแหน่ง 4 นะคะของโต๊ะหลัก 2 โต๊ะค่ะ เน้นย้ำถึงสถานะที่โดดเด่นนะคะของทั้งสองท่านผู้หญิงของ center นะคะในระหว่างงานเดินพรมแดงค่ะไปลู่เป็นคนแรกที่ปรากฏตัวนะคะ ในฐานะตัวแทนของทีมนักแสดงจากเรื่องมหาเทพไปซัวค่ะ การได้กลับมาพบกับอาวรุ่ยเพิงนะคะไต้ลู่หวาแล้วก็ ฉางหัวเซินด้วยอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดน่ะสนิทกันหมดเลยนะคะไป่ลู่แล้วก็อ่าวลุ่ยเผิงไม่เพียงแต่สวมชุดสีดำที่เข้ากันเท่านั้นค่ะไป่ลู่ยังเป็นฝ่ายดึงแขนของอ่าวลุ่ยเผิงเข้ามาใกล้ระหว่างการถ่ายรูปอีกด้วยต่อมานะคะก็เรื่องนี้ได้รับรางวัลนะคะ เป็นรางวัลประมาณหอเกียรติยศแห่งชาตินะคะแล้วก็นักแสดงทั้งหมดขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีค่ะไป่ลู่และอ่าวลุ่ยเผิงกลับไม่สนใจคำกล่าวรับรางวัลของทีมงานนะคะทั้งคู่คุยกัน chatting นะคะอย่างออกรสอยู่ด้านหลังนะคะรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้ก็ทำให้เกิดความโรแมนติกของทั้งคู่กลับมาอีกครั้งแล้วก็ทำให้แฟนๆต่างก็เคลิบเคลิ้มกับเรือลำนี้ค่ะจากนั้นนะคะในช่วงที่เป็นช่วงพักแล้วมีการแสดงนะคะไป่ลู่ก็ขึ้นไปร้องเพลง The Only One ค่ะแล้วก็มีเจิ้งซุนซีร้องด้วยนะคะก็เป็นคู่พระนางจากเรื่องเคราะห์สวรรค์ทันลักนะคะทั้งสองก็จับมือกันขณะร้องเพลงสบตากันหวานๆพอถึงท่อนสุดท้ายนะคะก็พิสูจน์มันเป็นท่อนที่มีเนื้อเพลงว่าพิสูจน์ว่าเธอคือคนเดียวของฉันนะคะพวกเขาก็สบตากันอย่างลึกซึ้งนะคะยิ้มด้วยค่ะแสดงให้เห็นถึงความรักอันล้นเหลือนะคะหลังจากเพลงจบเนี่ยเจิ้งซุนซีก็กอดไป่ลู่ด้วยก็ทำให้การแสดงจบลงอย่างหวานซึ้งเลยในขณะนั้นผู้กำกับก็จงใจค่ะซูมกล้องไปที่ <laughs> อดีตแฟนที่เดินพรมแดงกับไป่ลู่นั่นก็คืออ่าวลุ่ยเผิงนะคะ2ครั้งเมื่ออ่าวลุ่ยเผิงเห็นทั้งสองคนมองหน้ากันเนี่ยเขาก็ก้มหน้าลงพร้อมกับรอยยิ้มของเขายิ้มกว้างเลยแต่นักข่าวก็มาเขียนว่าเขายิ้มอย่างขมขื่นนะ <laughs> เมื่อเห็นว่าเจิ้งซุนซีกับไป่ลู่กอดกันค่ะรอยยิ้มของอ่าวลุ่ยเผิงนั้นนะคะก็ถูกบรรยายไว้ว่าอ๋อก็หายไปทันทีสีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมากนะคะนี่น่าจะเป็นความหึงหวงของเขานะคะข้ามละครค่ะทำให้ชาวเน็ตนั้นก็ถึงกับหัวเราะนะคะในการเขียนข่าวของพวกนักข่าวนะคะนอกจากนี้ยังมีหวังชูหลันแล้วก็เพื่อนเพื่อนของเจิ้งซุนซีก็ถูกถ่ายคลิปขณะที่มีการแสดงอยู่บนเวทีนะคะโดยมีทั้งคนที่เอามือปิดปากแล้วก็หัวเราะแล้วก็แบบเพื่อนๆนะคะ <laughs> ก็เนาะยิ้มนะคะก็ทำให้ชาวเน็ตล้อเล่นว่าเธอกำลังแสดงปฏิกิริยาของตัวเองเมื่อเห็นคนรู้จักกำลังแสดงความรักใคร่กันอยู่นะคะซึ่งก็ก่อให้เกิดเสียงถกเถียงอย่างร้อนแรงบนโลกออนไลน์ค่ะในข่าวยังบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยไป่ลู่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะมีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เป็นที่ถกเถียงในงาน iQIYI Scream Night นะคะที่ผ่านมาเนี่ยค่ะในระหว่างการประกาศรางวัลตัวละครหญิงยอดนิยมแห่งปีนะคะผู้ชนะได้แก่ฟู่อี้เสี่ยวรับบทโดยหลี่ซินนะคะจากอลิรักและขิดใจหลี่ชิงเย่รับบทโดยไป่ลู่นะคะจากเรื่องเคราะห์สวรรค์ทันลักและหนิงซิวซิวรับบทนี้โดยหยางมี่นะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามค่ะรางวัลนี้ตัดสินโดยคะแนนโหวตจากแฟนๆล้วนๆนะคะ ผลการโหวตออกมาแล้วค่ะก่อนงานจะเริ่มขึ้นนะคะ เดิมทีแล้วหลี่ชิงเย่จากเคราะห์สวรรค์ทันลักนั้นไม่ได้อยู่ใน 3 อันดับแรกค่ะ แต่ว่าเป็นหลิวซือซือนะคะจากเรื่องเรือนรักไม้ไผ่นะคะเรือนไผ่เรือนรักไม้ไผ่จากเรื่องสื่อรักปีศาจจิ้งจอกค่ะที่ได้รับเลือกนะคะ แต่แล้วกลายเป็นว่าไปลู่ขึ้นไปนะคะโอ้โหนักข่าวก็ใช้คำแรงเขาบอกว่าฉวยรางวัลของหลิวซือซือไปในระหว่างพิธีค่ะทำให้แฟนๆของหลิวซือซือไม่พอใจนะคะแล้วก็กล่าวหาว่าไปลู่ขโมยรางวัลค่ะ ต่อมาไอฉีอี้ได้ออกแถลงการอ้างว่าเป็นความผิดพลาด แล้วก็ยอมรับว่ามอบรางวัลผิดนะคะ โดยระบุว่าผู้ชนะที่แท้จริงนั้น พิจารณาจากผลโหวตก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ยังทำให้ชาวเน็ตนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากค่ะก็อย่างที่บอกนะคะ เรื่องความผิดพลาดเพียงหัวข้อเดียวแบบนี้เนี่ยโอ้โหค่ะ มันแพร่หลายไปบนแบบบล็อกเกอร์ข่าวต่างก็เขียนกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ต้องรอดูว่าเรื่องราวจะคลี่คลายไปอย่างไรบ้างนั่นเอง ก็ต้องรอข่าวจากทางจีนอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวแอดวานมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านของรางวัลอื่นๆ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ค้านสายตาใดๆทั้งสิ้น ทุกๆท่านที่เป็นดาราที่มาในคืนนั้นก็คือสมมงนะคะ สมมงแล้วก็คู่ควรกับรางวัลกันทุกคนเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้แล้วก็ตอนนี้ไอฉีอี้ก็มีนะคะละครดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามชมกันนะคะ เจอเรื่องปริศนาลับราชวงศ์ถังซีซั่นที่ 3 ก็สนุกมากเลย แล้วก็พ่อค้าแห่งตาชิงเองก็สนุกมากเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ เป็นละครที่มีคุณภาพ แล้วก็บทละครน่าติดตามมากๆ น่าสนใจสุดๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ